ว้าวเคดูสินี่มันอะไรกันเนี่ยฉันจะลองยื่นมันเข้าไป ว้าวฉันคิดว่ามันคือ ช็อกโกแลตนั่นเนี่ย ใช่ฉันเดาถูก เธอกำลังทำอะไรนะแมรี่อยากกินมือตัวเองสิ นี่มันอร่อยมากเลยลองสิ มีบางอย่างเกิดขึ้นกับแขนของฉันด้วยทำไมมันอ่อนปวกเปียกแบบนี้ตลกจังเลยฉันอยากลองเหมือนกัน ว้าวมันคือหมากฝรั่งนี่ดูสิฉันสามารถเป่าลูกโป่งได้ด้วยว้าวช็อกโกแลตกับหมากฝรั่งใครจะชนะนะฉันรู้คำตอบอยู่แล้ว ดูสิฉันได้เครื่องกดช็อกโกแลตแห่งสุดใหม่ด้วยละ
Oh yeah.
ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเลือกอะไรดี มีหลายอย่างเลยที่นี่
Yes.
ส่วนฉันได้เครื่องกดหมากฝรั่งมันหนักมากเลย ว้าวมีเยอะมาก ฉันรักมันนะเนี่ย เธอต้องหมุนที่จับเพื่อให้มันออกมาฉันจะลองดู ว้าวออกมาแล้ว ฉันสงสัยจังหมากฝรั่งสีเขียวมีรสชาติยังไงอืมดูเหมือนจะเป็นแอปเปิล อีกทั้งยังมีน้ำหวานสอดไส้ข้างในด้วย ว้าวนี่มันอร่อยมากเลย แมรี่ดูสิหมากฝรั่งฉันมันยืดขนาดไหนตลกจังเยี่ยมไปเลย ทำไมไม่ลองอันอื่นล่ะ ดูเหมือนว่าฉันหมุนลูกบิดไม่ได้แล้วล่ะมันขัดข้องงั้นเหรอ ให้ฉันลองนะ เธอพูดถูกแล้วมันใช้ไม่ได้แต่ต้องมีทางออกสิ ฉันคิดว่าเครื่องนี้สามารถถอดส่วนประกอบได้นะ ฉันว่าเธอถูกนะ เยี่ยมเลยมันได้ผลฉันทำไงได้ไม่มีเธอแมรี่ นี่สิของขอบคุณงั้นก็กินเลย ฉันจะเลือกรสชาติให้ตัวเองและก็อร่อยกว่าด้วย ฉันจะกินหลายๆอย่างพร้อมกันเลย นี่มันดีขึ้นเยอะเลยล่ะ ฉันดีใจที่เธอชอบมันนะ งั้นความพยายามของเราก็ไม่ว่างเปล่าสินะ ฉันหวังว่าเครื่องของฉันจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังเหมือนกัน มันไม่ได้ผลนะ โอ้นั่นไงทวิกซ์ หมัดหนักจังเลยเคสทำได้ดีมาก ฉันไม่คิดมันจะได้ผลแบบนี้ว้าวได้ผลจริงๆด้วยฉันได้สองแท่งแน่ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะหยุดนะไปต่อกันเลยฉันกำลังจะได้ลิ้มรสมันแล้วฉันตื่นเต้นจังมีหลากหลายเลยทำได้ดีมาก ฉันพยายามอย่างดีที่สุดแล้วเพื่อเอาช็อกโกแลตออกมาตอนนี้ได้เวลากินแล้ว พระเจ้ามันดูน่ากินมากเลย อืมช็อกโกแลตละลายในปากด้วยราวกับก้อนเมฆที่ไร้น้ำหนักแน่มีความสุขจัง อืมดูคาราเมลนี่สิฉันมีความสุขจังเลย ส่วนทวิกซ์ด้วยฉันก็ชอบมากเพราะคุกกี้กรุบกรอบ โอ้ใช่หาที่เปรียบไม่ได้เลย ซ้ำสองกันเลยดีกว่าพวกเรา นี่คือความบ้าคลั่งของช็อกโกแลตจริงๆด้วย แต่ฉันชอบมันมากนะเหลือแค่อันเดียวแล้วล่ะ ไม่มีอะไรอยู่ในตู้อัตโนมัติแล้วเหรอ เร็วเข้าทำงานสิ อยากได้อีกแท่งนะ แมรี่เธอเป็นยังไงบ้างโอเคไหม ฉันว่าเธอชอบช็อกโกแลตมากเกินไปนะ ดีนะที่ฉันรู้ว่าต้องหยุดเมื่อไหร่นะ หมากฝรั่งเยอะจังเลย ฉันนับไม่ไหวแล้วนั่นเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ดูสิเคท นี่เป็นช็อกโกแลตที่สวยงามมาก ฉันกลัวที่จะหายใจเลยเนี่ยกลัวมันจะหัก งั้นก็เธอต้องลองนะ งั้นก็ลุยเลย เธอพูดถูก โอ้ มันเจ๋งมาก ฉันชอบมันสุดๆเลย ฉันอยากจะพักมันให้หมดเลยล่ะ สุดยอด แล้วก็เหลืออีกนิดหน่อย แบบนี้แหละ ง่ายมาก น่าตื่นเต้นสุดๆเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว ฉันเอาด้วย ดูสิฉันก็ทำได้เหมือนกัน มันเยี่ยมสุดๆไปเลย ฉันคิดว่าตอนนี้เราสามารถลองได้แล้ว เธอพูดถูก อย่าเสียเวลากันดีกว่า หมากฝรั่งของฉันมันดูน่ารักมากเลย ฉันชอบสีชมพูนั่นเนี่ย โอ้ มันนุ่มมากแล้วก็หวานด้วย แบบที่ฉันชอบเลย ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะลองช็อกโกแลตของฉัน นอกจากนี้มันดูดีมาก ดูสิมันนุ่มขนาดไหน หักง่ายด้วย อืม แล้วมันคือรสนม เราโชคดีจริงๆ แค่ฉันนึกอะไรบอกแล้วล่ะ นั่นก็เธอต้องชอบแผนฉันแน่นอน แบบนี้เยี่ยมมากเลย ฉันภูมิใจในตัวเธอนะ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วมาเริ่มกันเถอะ เธอพูดถูก งั้นฉันจะโยนแล้วก็เธอรับ ตอนนี้เราก็มาสลับกันเถอะ อ้าปากกว้างๆนะ ให้ตายเถอะฉันปาไม่เข้าเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย นั่งนิ่งๆสิแมรี่ นี่ไม่ใช่วันของฉันเลย โชคไม่ดีเท่าไหร่ น่าโมโหจริงๆ งั้นก็ไว้ลองกันครั้งหน้าก็ได้ ถ้าคุณจะบอกฉันนะว่าฉันมีปัญหาการเล็งนะ ปาไม่เข้าเลยสักชิ้น ยังดีนะที่ช็อกโกแลตไม่ตกพื้นน่ะ นูเทลล่าโชคดีจังเลย ฉันชอบช็อกโกแลตสุดๆเลย และฉันก็ได้หมากฝรั่งหลอดละ นี่ก็ไม่เลวเหมือนกัน ฉันคิดว่ามันดูไม่ธรรมดาเลย มันดูเหมือนยาสีฟัน และแน่นอนรสชาติที่แตกต่าง ว้าว ฉันคิดถูก เยี่ยมไปเลย ฉันอยากลองแล้วเดี๋ยวนี้ สุดยอด ฉันไม่ได้คาดหวังหมากฝรั่งรสชาติจะเป็นแบบนี้ อยากกินมากกว่านี้ อยากมากกว่านี้จริงๆ ฉันชอบมันจริงๆนะเนี่ย แต่เหมือนมันจะหมดหลอดแล้วล่ะ เป็นไปไม่ได้เธอกำลังทำอะไรนะเคท ฉันจะตัดมันยังไงล่ะ ฉันแน่ใจมีหมากฝรั่งอยู่ข้างในแน่นอน ฉันแค่เอามันออกมาไม่ได้ แล้วตอนนี้มันก็ออกมาแล้ว ฉันบอกไม่ถูกเลยว่าฉันชอบมันขนาดไหน ถึงเวลาที่จะลองนูเทลล่าแล้ว แต่เปิดยังไงล่ะ อ๋อใช่แล้ว มันได้ผล ฉันว่าเธอจัดการมันได้ง่ายๆนะแมรี่ ฉันว่าเธอพูดถูกนะ ดูสิช็อกโกแลตของฉัน มันน่ากินสุดๆเลยใช่ไหม ใช่แต่อย่าโดนหน้าฉันนะ โทษที ฉันตื่นเต้นมากเกินไปนะ ฉันดีใจมากที่ได้กินมัน ฉันไม่สงสัยเลยในความอร่อย และฉันเชื่อว่าเธอหยุดไม่ได้แล้ว เธอพูดถูกแล้วล่ะ แมรี่ตอนนี้เธอเต็มไปด้วยช็อกโกแลตล่ะ มันทำให้ฉันนึกอะไรออกแล้ว ถ้าเรารวมขนมของเราล่ะ หมากฝรั่งกับนูเทลล่างั้นเหรอ ลองดูสิ ฉันคิดว่ามันต้องเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดา ลุยเลยเธอเป็นคนแรก ฉันหวังว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ ฉันว่ามันเจ๋งมาก แผนของเธอได้ผล งั้นฉันจะลองเป่าลูกโป่งใหญ่ๆให้ดู โอ้ ดูสิ ใช่แล้ว ขอดูหน่อย อะไรกันเนี่ยแมรี่ ฉันขอโทษฉันหยุดตัวเองไม่ได้ ฉันแค่อยากเจาะลูกโป่งนะ โอ้ไม่เป็นไรหรอก ยิ่งเลอะยิ่งเสียประสบการณ์ ฉันรักมันนะ ใช่แล้ว สีนี้เหมาะกับเธอมากเลย Kinder Surprise เจ๋งไปเลย โว้นี่มันอะไรกันเนี่ย หมากฝรั่งแท่งยังไงล่ะ แถมเรียงไว้สวยงามด้วย อย่าเสียเวลากันเลย ฉันพร้อมลองไข่ช็อกโกแลตของฉันแล้ว ฉันหวังจะมีของขวัญอยู่ข้างในนะ ฉันรอไม่ไหวแล้ว ฉันชอบเซอร์ไพรส์ที่สุดเลย โอ้มีสองด้านด้วย จะเริ่มจากด้านไหนดีนะ อาจจะเป็นอันนี้ที่มีของขวัญอยู่ ว้าว ดูสิ มันเป็นของเล่นด้วย ฉันรู้อยู่แล้ว งั้นก็ต้องเอามาต่อกัน ฉันคิดว่ามันจะง่ายนะ ฉันทำได้แล้ว มันคือตุ๊กตาหมี แล้วมีมงกุฎด้วย ฉันเกือบลืมไปเลย ยังมีของเล่นชิ้นอื่นด้วย ได้เวลาเจอพวกเขาแล้ว มีอะไรบ้างล่ะแมรี่ โอ้นี่ของฉันเหรอ ขอบคุณนะ ว้าว แหวนดอกไม้น่ารักจังเลย ฉันดีใจที่เธอชอบ มาดูกันว่าในไข่อีกอันมีอะไร อืม โอ้ ช็อกโกแลตบอลสอดไส้ครีม สุดยอดไปเลย ได้เวลากินแล้ว มาลองกัน มันนุ่มแล้วก็กรอบมากเลยล่ะ เป็นส่วนผสมที่ลงตัวสุดๆ อร่อยถึงใจเลย นี่เป็นของหวานที่ยอดเยี่ยมมาก ฉันรู้อยู่แล้วฉันโชคดี ฉันว่าฉันจะกินแบบนี้แหละ ไม่ต้องใช้ช้อนด้วยซ้ำ ให้ฉันลองหมากฝรั่งบ้างนะ ฉันควรเริ่มจากตรงไหนดี งั้นฉันเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน อืม ที่รักฉันรักมันจริงๆ เพื่อให้รสชาติที่เข้มข้นขึ้น ฉันต้องใช้หมากฝรั่งมากกว่านี้ ปริมาณเท่านี้เลย โอ้ใช่ ดีจังเลยที่ฉันต้องการ ดูเหมือนว่าเธอตื่นเต้นมากเลยนะ ดูสิแมรี่ ฉันดูเหมือนปลาหมึกหรือเปล่า โอ้ใช่ เหมือนมากเลย สนุกจังเลย ฉันอยากกินหมากฝรั่งมากกว่านี้ แต่ดูเหมือนว่ามันจะน้อยเกินไปสำหรับฉันนะเนี่ย ฉันไม่คิดว่าเธอจะกินได้หมดเลยนะเนี่ย เอาก็ฉันต้องกินให้หมดว่าฉันอยากทำลูกโป่งลูกโตนะ เตรียมตัวให้พร้อม ตอนนี้เธอจะได้เห็นแล้ว ว้าว มันใหญ่จริงๆด้วย แต่ว่าควรจะหยุดได้แล้วมั้ง เคสดินฉันไหม มันแออัดเกินไปแล้วนะ โอ้ระเบิดอะไรขนาดนี้ ฉันเตือนเธอแล้ว เอ้า เธอเป็นไงบ้าง สบายดีไหม พวกเธอชอบอะไรล่ะ ระหว่างช็อกโกแลตกับหมากฝรั่ง เรากำลังรอคำตอบของพวกเธอในคอมเมนต์ แต่พวกเธอยังมีความคิดว่าเธอชอบแบบไหนมากที่สุด ได้เวลาบอกลากันแล้วล่ะ แล้วเจอกันใหม่